ยใช่ไหมเคยเวลาแบบเราเราทะเลาะหรือเราเถียงกับคุณพ่อคุณแม่ของเราด้วยความรู้สึกว่าอันนี้เขาคิดแบบผู้ใหญ่แต่นี่เราเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยเราปกติเราเถียงเราเถียงเขายังไงอ่ะ
ถ้าอย่างเบลถ้าใช้เล่ห์เหลี่ยมเราจะดราม่าดึงดราม่าก่อน
หรอ
แม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
หรอเสียงสูงแล้วแบบ
แม่ไม่เชื่อใจใช่แม่ไม่เชื่อใจหนูหรออะไรอย่างเงี้ย
เอาล่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติด้วยเหตุผลจริงก็อธิบายแม่เป็นอย่างนี้นะคะนะคะนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ อืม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 
ใช้คำพูดเพราะๆไปเอาใจเขาหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างที่เราพูดคือมันเป็นเหตุผลของเด็กด้วยแต่ว่าเขาก็ต้องเหมือนแบบมันต้องเวทให้เท่ากันด้วยอะไรเงี้ย
เออ อืม เออเออเออน้องนายล่ะคะ
ก็ของผม จะเป็นการ
เถียงกับคุณแม่เรายังไงให้เราชนะ
เออคือคือผมกับแม่ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเนี่ยคือเวลาเขาจะเมื่อก่อนจะโดนตีครับเวลาเราทำอะไรผิดจะโดนตีด้วยก้านมะยม
เออ โอ้
ใช่แล้วก็แม่จะเดินไปเด็ดก้านมะยมระหว่างที่เดินไปใจก็เย็นลงด้วย
อ๋อ
อ่าเดินไปแล้วก็ก่อนเขาจะตีทุกครั้งเนี่ยคือเขาจะอธิบายเหตุผลก่อนว่าผมทำผิดอะไรจนผมเออโอเคเข้าใจเก็ต
เออ เนอะ
ใช่พ่อแม่พ่อแม่แบบค่อนข้าง
อืม
open แล้วก็ฟังเหตุผลอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติอันไหนที่เขาฟังแล้วรู้สึกว่าแบบมันมันเหตุผลที่แบบเข้าข้างตัวเองเข้าข้างเราอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ฟัง
เออ อืม เออเออเออ อ๋อเออเออเออเพราะและวัยรุ่นหลายคนก็จะมีความเข้าข้างตัวเองอยู่
อืม ใช
ตรง่นี้เนี่ยมีใครที่เวลาเถียงกับคุณพ่อคุณแม่แล้วเขาไม่เคยฟังเหตุผลเลยเลยไหม หรอ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ หรอ เขาก็ไม่ฟังแล้วเราทำยังไงอ่ะ